บทที่ 7671 7673 เมื่ออู่โบหลินขึ้นเป็นเจ้าสำนักวังอู่ฮั่น เขาก็ได้ปรับปรุงและจัดระเบียบภายในวังใหม่ทั้งหมด อันดับแรก เขาได้สั่งให้รื้อถอนห้องปฏิบัติการของขั้วโลกขนาดเกือบ 100 ตารางเมตร และนำสิ่งของทั้งหมดออกไปใช้เป็นที่พักอาศัยของตนเอง แม้จะเรียกว่าที่พักอาศัย แต่โดยพื้นฐานแล้วมันคือสถานที่สำหรับการทำสมาธิและการฝึกฝนพลังปราณของเขา เพราะการนอนหลับไม่ใช่สิ่งจำเป็นอีกต่อไปสำหรับผู้ที่มีระดับการฝึกฝนเช่นเขา ประการที่สอง เขาได้รวมหอพักของสมาชิกทีมสำรวจและวิจัยชาวญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน ก่อนหน้านี้หัวหน้าทีมบางคนมีห้องเดี่ยวแต่ตอนนี้ทั้งหมดถูกเปลี่ยนเป็นห้องสำหรับ 4 คน หอพักที่อยู่ใกล้กับห้องของเขาถูกทำให้ว่างเปล่าทั้งหมด เพื่อสร้างความเป็นส่วนตัวเพิ่มเติมระหว่างเขากับคนอื่นๆอย่างไรก็ตาม อูโบหลินไม่ได้จมอยู่กับตำแหน่งที่ว่างเปล่าและภาพลวงตาขององค์การได้รับการเคารพนับถือจากผู้คนมากมาย หลังจากปรับปรุงภายในอย่างง่ายๆ แล้วเขาได้ให้คิคุจิโคเฮไปหาแผนที่ของแอนตาร์กติกาที่ใหญ่ที่สุดและละเอียดที่สุดมาให้ และเริ่มวางแผนทิศทางการสำรวจในอนาคตบนแผนที่นี้ โดยค้นหาประตูแห่งการขึ้นสู่สวรรค์ในตำนาน เขาสั่งให้คิคุจิ โคเฮทำเครื่องหมายพื้นที่ภายในรัศมี 50 กิโลเมตร จากสถานีวิจัยแอนตาร์กติกาทั้งหมดบนแผนที่โดยใช้เข็มทิศ โดยอิงจากกิจกรรมของมนุษย์ในแอนตาร์กติกา จากนั้นให้ทำเครื่องหมายพื้นที่ภายในรัศมี 100 กิโลเมตรจากขั้วโลกใต้ด้วยเมื่อมองดูวงกลมที่กระจัดกระจายอยู่บนแผนที่ อูโบหลินมุ่งความสนใจไปที่พื้นที่ที่อยู่ไกลจากวงกลมมากที่สุด หรือพื้นที่ที่ไม่มีวงกลมปรากฏอยู่เลย เขาให้เหตุผลว่ามนุษย์ยุคใหม่ได้สำรวจแอนตาร์กติกามาหลายปีแล้ว และสถานีวิจัยเหล่านี้และพื้นที่รอบๆขั้วโลกใต้ก็คงได้รับการสำรวจมาแล้วอย่างแน่นอน แม้ว่าจะมีซากโบราณของนักพรตหลงเหลืออยู่ ก็คงถูกค้นพบไปนานแล้วดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะละเลยพื้นที่เหล่านั้นและมุ่งเน้นไปที่สถานที่ที่ห่างไกลและแทบไม่เคยถูกสำรวจมาก่อน ในตอนแรกเขาคิดที่จะไปคนเดียวเพราะตราบใดที่เขาอยู่บนบกสภาพแวดล้อมนี้ก็คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา อย่างไรก็ตามเขาตระหนักได้อย่างรวดเร็วถึงปัญหาสำคัญ เขาจะมีปัญหาในการหาทิศทางในช่วงกลางคืนของขั้วโลกในแอนตาร์กติกา นอกจากนี้ในเมื่อมีแรงงานฟรีจากชาวญี่ปุ่นอยู่มากมาย ทำไมเขาถึงไม่ใช้พวกเขาล่ะ ดังนั้นเขาจึงใช้ปากกาแดงวงกลมหลายพื้นที่บนแผนที่ขนาดใหญ่ จากนั้นชี้ไปยังพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดและถามคิคุจิ โคเฮว่า เราต้องใช้เวลาขับรถไปที่นั่นนานแค่ไหน คิคุจิโคเฮวัดระยะทางบนแผนที่ด้วยไม้บรรทัดและคำนวณด้วยเครื่องคิดเลข โดยกล่าวว่า รายงานท่านอาจารย์ระยะทางจากที่นี่ประมาณ 300 กิโลเมตร แต่เราต้องอ้อมภูเขาดังนั้นระยะทางทั้งหมดประมาณ 400 กิโลเมตร รถสโนว์โมบิลต้องใช้เวลาเดินทาง 2 วัน อูโบหลินกล่าวอย่างใจเย็นว่า 400 กิโลเมตร คุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลา 2 วันในการเดินทางไกลขนาดนั้น ไปจัดทีม 10 คนพร้อมรถ 3 คันเราจะออกเดินทางในอีก 2 ชั่วโมงและต้องไปถึงภายใน 24 ชั่วโมง คิคุจิโคเฮไม่ลังเลเลยและกล่าวอย่างนอบน้อมทันทีว่า ครับท่านอาจารย์ผมจะจัดการให้ทันที 2 ชั่วโมงต่อมา ทีมงาน 10 คนก็มารวมตัวกันที่ลานพระราชวังอู่ฮั่นของเขาแล้ว พวกเขาเตรียมรถสโนว์โมบิลแบบตีนตะขาบ 3 คัน ซึ่งมีขนาดใหญ่มากและแต่ละคันสามารถบรรจุคนได้ 10 คน อูโบหลินนั่งอยู่ในรถคันหนึ่ง โดยมีคิคุจิโคเฮเป็นคนขับส่วนที่เหลือของทีมแยกกันไปนั่งในอีก2คัน รถสโนว์โมบิลทั้ง3คันขับออกจากค่ายมุ่งหน้าไปยังภูเขาที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตร รถของอูโบหลินอยู่ตรงกลางขบวน เขาไม่ได้รีบร้อนไปนั่งสมาธิหรือฝึกฝน แต่กลับนั่งอยู่บนที่นั่งผู้โดยสาร มองดูทวีปที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ไพศาลรอบตัว และถามคิคุจิโคเฮว่า คิคุจิแผ่นน้ำแข็งในแอนตาร์กติกาหนาแค่ไหน แผ่นน้ำแข็งเหรอ คิคุจิโคเฮถึงกับอึ้งและกล่าวว่า คุณหมายถึงแผ่นน้ำแข็งยอดแหลมใช่ไหมครับ อูโบหลินโบกมือ ก็คงเหมือนกันผมแค่อยากรู้ว่าแผ่นน้ำแข็งนี้หนาแค่ไหนเมื่อเทียบกับพื้นดินจริงๆ คิคุจิโคเฮคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า พื้นที่ราบส่วนใหญ่ในแอนตาร์กติกาเกิดจากน้ำทะเลที่แข็งตัวทั้งหมด และแผ่นน้ำแข็งยอดแหลมมีความหนาโดยเฉลี่ยมากกว่า 2,000 เมตร ฮะ 2,000 เมตร จุดจุดอัญประกาศคู่ อูโบหลินรู้สึกตกใจเล็กน้อยคนโบราณกล่าวว่าน้ำแข็งหนา 3 ฟุตไม่ได้ก่อตัวในวันเดียวและ 3 ฟุตก็แค่ประมาณ 1 เมตรเท่านั้นแต่แผ่นน้ำแข็งที่นี่มีความหนาเฉลี่ยกว่า 2,000 เมตร หากประตูแห่งการขึ้นสู่สวรรค์ในตำนานไม่ได้อยู่บนแผ่นน้ำแข็ง แต่ตั้งอยู่บนพื้นดินใต้แผ่นน้ำแข็งนั้น การจะค้นหามันให้เจอจะต้องเดินทางลึกเข้าไปในน้ำแข็งถึง 2,000 เมตรเลยไม่ใช่หรือ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้อูโบหลินก็รู้สึกสิ้นหวังเขาเคยเห็นแผนที่ของทวีปแอนตาร์กติกามาก่อน จึงรู้ว่าทวีปนี้กว้างใหญ่ไพศาลเพียงใด ตอนแรกเขาคิดว่าการค้นหาเบาะแสจะต้องอยู่บนพื้นที่น้ำแข็งหลายล้านตารางกิโลเมตร แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะต้องค้นหาในพื้นที่น้ำแข็งและหิมะอันกว้างใหญ่ไพศาล แถมลึกถึง 2,000 กิโลเมตร ความยากลำบากนี้แทบจะเหมือนตกนรก อย่างไรก็ตามแม้จะเผชิญกับความยากลำบากแสนสาหัสเช่นนี้ อูโบหลินก็ไม่ยอมแพ้เขารู้ดีว่าภายใต้การควบคุมของอูเฟยหอยาน เขาไม่มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากเงื้อมมือของเธอได้เลย หากเขาไม่สามารถหาหนทางสู่ความเป็นอมตะได้ เขาอาจจะมีชีวิตอยู่ไม่ถึงยุคสิ้นของอูเฟยหอยานด้วยซ้ำ ดังนั้นแอนตาร์กติกาอาจเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเขา เขาสาบานไว้ในใจว่าหากประตูแห่งการขึ้นสู่สวรรค์ในตำนานมีอยู่จริง เขาจะหามันให้เจอไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนก็ตาม หลังจากเดินทางอย่างไม่หยุดพักเป็นเวลา 24 ชั่วโมง รถสโนว์โมบิลทั้ง 3 คันก็มาถึงสถานที่ที่อูโบหลินได้กำหนดไว้ในที่สุด สถานที่นั้นตั้งอยู่บนช่องเขาที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ ซึ่งมีลมพัดแรงจัดหลังจากลงจากรถอูโบหลินก็เดินไปบนธารน้ำแข็ง เดินไปได้ไม่กี่ก้าวเขาก็หยุดกดฝ่ามือลงบนพื้นผิวน้ำแข็ง และปล่อยพลังปราณเพื่อสำรวจและรับรู้สถานการณ์และโครงสร้างภายใต้แผ่นน้ำแข็ง ด้วยพละกำลังของอูโบหลิน พลังปราณของเขาหากเดินทางผ่านอากาศ ก็สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ในรัศมี 10 กิโลเมตร แต่เมื่อเผชิญกับแผ่นน้ำแข็งหนามากกว่า 2,000 เมตร พลังการส่งผ่านนี้จึงลดลงอย่างมาก ไม่ต้องพูดถึงการสำรวจสถานการณ์ใต้แผ่นน้ำแข็งในรัศมี 10 กิโลเมตร แม้หลังจากที่พลังปราณของเขาถูกปล่อยออกมาและทะลุผ่านน้ำแข็งไปถึงพื้นหินแล้ว พื้นที่ที่กระจายออกไปก็มีเพียงประมาณ 3 หรือ 4 ไมล์เท่านั้น เมื่อเห็นอูโบหลินขมวดคิ้วขณะสัมผัสน้ำแข็ง สหายผู้ภักดีของเขาคิคุจิโคเฮอดไม่ได้ที่จะถามด้วยความกังวลว่า ท่านอาจารย์ท่านกำลังทำอะไรอยู่ อูโบหลินตอบอย่างใจร้อนว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของคุณ จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืนและพูดกับคิคุจิ โคเฮว่า ขึ้นรถขับไปทางใต้ 2 กิโลเมตร คิคุจิโคเฮพยักหน้าทันทีและกล่าวอย่างนอบน้อมว่า ครับท่าน จากนั้นเขาก็เรียกคนอื่นๆให้เตรียมตัวขึ้นรถอูโบหลินกลับไปที่รถของเขาถอนหายใจและส่ายหัวอยู่เรื่อยๆเขาอดไม่ได้ที่จะคร่ำครวญว่า การสำรวจแต่ละครั้งครอบคลุมพื้นที่รัศมีเพียงประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้น จะใช้เวลานานแค่ไหนในการสำรวจทวีปแอนตาร์กติกาโดยรวมนี้ ยิ่งไปกว่านั้นการสำรวจแต่ละครั้งที่ความลึกเกิน 2,000 เมตรนั้นใช้พลังวิญญาณจำนวนมาก หากเป็นเช่นนี้ต่อไปพลังวิญญาณก็จะหมดไปและไม่มีทางที่จะเติมเต็มได้เราคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้ใช่ไหม ขณะขับรถคิคุจิโคเฮอดไม่ได้ที่จะถามว่า ท่านอาจารย์มีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่าครับ บอกผมหน่อยสิครับผมพอจะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง อูโบหลินเยาะเย้ยว่า ขับรถไปเถอะนี่ไม่ใช่เรื่องของคุณ ถ้าพูดอีกคำเดียวฉันจะตัดลิ้นคุณ เมื่อเห็นว่าเขาดูโกรธเล็กน้อย คิคุจิโคเฮจึงไม่กล้าพูดอะไรอีกอู โบหลินไม่รู้ว่าคณะสำรวจทางวิทยาศาสตร์ในแอนตาร์กติกาในปัจจุบันมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าเรดาร์น้ำแข็งแล้ว อุปกรณ์นี้สามารถตรวจจับความลึกได้ 2-5,000 เมตร เผยให้เห็นโครงสร้างภายใต้พื้นผิวน้ำแข็ง แอ่งใต้ธารน้ำแข็งหินฐานทะเลสาบ และแม้แต่รอยแยกของน้ำแข็งจำนวนมาก ถูกค้นพบโดยใช้อุปกรณ์นี้ เรดาร์นี้มีทั้งแบบติดตั้งบนพื้นดินและแบบติดตั้งบนอากาศ เรดาร์แบบติดตั้งบนพื้นดินนั้นใช้งานจากพื้นดิน ในขณะที่เรดาร์แบบติดตั้งบนอากาศนั้นติดตั้งอยู่บนเครื่องบินหรือโดรน อุปกรณ์ทั้งสองประเภทมีอยู่ที่สถานีวิจัยของญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในชื่อพระราชวังอู่ฮั่น ปัจจุบัน ฤดูหนาวทำให้ไม่สามารถใช้เครื่องบินได้ แต่การใช้เรดาร์น้ำแข็งแบบติดตั้งบนพื้นดินนั้นไม่มีอุปสรรค หากอู โบหลินแจ้งความต้องการของเขาให้คิคุจิ โคเฮทราบคิคุจิก็จะแนะนำเรดาร์น้ำแข็งแบบติดตั้งบนพื้นดินให้ทันทีอย่างแน่นอน เขาเพียงแค่ต้องติดตั้งเรดาร์ลงบนยานพาหนะและทำการสำรวจไปตามทาง ซึ่งเป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพมากว่าการที่อูโบหลินกำลังค้นหาด้วยตัวเองเสียอีก น่าเสียดายที่อูโบหลินซึ่งเก็บตัวอยู่แต่ในความสันโดษมานานนับศตวรรษ จึงไม่ได้อ่านหนังสือมากนักและไม่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เขาจึงไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เขายังมีความรู้สึกกว่าตนเองเหนือกว่าคนผู้อื่นอย่างมาก โดยเชื่อว่านอกจากพลังวิญญาณแล้ว ไม่มีใครสามารถตรวจจับสิ่งที่อยู่ภายใต้ชั้นน้ำแข็งที่มีความลึกมากกว่า 2,000 เมตรได้